สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพพบกับรายการฮอบเมืองเรื่องโควิดทางโทรภาพแห่งชาติลาวช่องสามกับข้าพเจ้าวิรวรเบ้าเจริญพรซึ่งรายการพวกเราจะมาพบกับท่านผู้ชมในทุกๆวันจันทร์พุธศุกร์หลังข่าวภาคค่ำและจะออกอากาศคืนในทุกๆวันอังคารพฤหัสเสาร์หลังข่าวภาคเที่ยงพร้อมเดียวกันนั้นท่านยังสามารถติดตามรับชมรายการพวกเราได้อีกหนึ่งสองทางนั่นก็คือผ่านทาง Facebook Live โทรภาพแห่งชาติลาวช่องสาม และวันนี้พวกเราก็จะมาอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ซึ่งแน่นอน ณ ปัจจุบันนี้ ท่าเอียงในการระบาดของโควิด สิบเก้า หรือว่า Corona Virus ยังคงเป็นภัย คุกคามข่มขู่ต่อกับสถานการณ์ ต่างๆเป็นอย่างจริงว่าจังสั้นเพราะว่าตัวเลขการระบาดหรือตัวเลขของผู้ติดเชื้อสะสมที่ทีมงานพวกเราได้มีการอัปเดตในเวลา สิบโมงสามสิบ ของมื้อนี้ ผู้ติดเชื้อสะสมแมนอยู่ในตัวเลขที่ ถือว่าสูงเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นมื้อนี้แมน สิบห้าล้านเก้าหมื่นหกพันสามร้อยสิบเจ็ด กรณีอันนี้แมนติดเชื้อสะสม และมีผู้ที่เสียชีวิตจาก โควิด สิบเก้า แล้ว หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อยยี่สิบ คน และมีการปิ้นปัวดีนั่นก็คือ เก้าล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสี่สิบสาม คน แน่นอน ผู้ที่ว่าได้รับการปิ้นปัวดีได้ออกห้องหมอตัวเลขก็มีการเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกันแต่ในใดก็ตามท่าเอียงในการระบาดก็บ่ลดลงและ ประเทศที่มีการระบาดสูงสุดยังคงแม่นสหรัฐอเมริกา มื้อนี้ ตัวเลขแม่น สี่ล้านสองหมื่นแปดพันห้าร้อยเก้าสิบหก กรณีกรณีติดเชื้อสะสม และผู้เสียชีวิต กับอยู่ในตัวเลขสูงที่สุดเช่นเดียวกัน เฉพาะสหรัฐอเมริกานั่นก็คือ หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันเก้าร้อยห้าสิบสาม กรณีอันนี้เป็นผู้เสียชีวิต ต่อลงมาอีกห้าอ่าอีกสี่ประเทศที่มีตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมสูงที่สุดนั่นก็คือประเทศอ่าเบรซิล สองล้านหนึ่งแสนหกหมื่น หกพันห้าร้อยสามสิบสอง กรณีเสียชีวิต แปดหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด กรณี อินเดียอยู่ในอันดับที่สาม หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันแปดสิบห้า กรณีและเสียชีวิต สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ กรณีรัสเซียอยู่ในอันดับที่สี่ เจ็ดแสนแปดหมื่นสามพันสามร้อยสิบแปด กรณีติดเชื้อสะสมและเสียชีวิต หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยแปดสิบ ประเทศแอฟริกาใต้ สามแสนแปดหมื่นหนึ่ง พันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด กรณี และตัวเลขที่พวกเขาอัปเดตอยู่นี่ มีประเทศเม็กซิโกที่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นภายในมื้อเดียว หกพันแปดร้อยห้าสิบเก้า กรณี ถือว่ามีตัวเลขติดเชื้อที่สูงพอสมควร และตัวเลขติดเชื้อสะสมแมน สามแสนห้าหมื่นหกพันสองร้อยห้าสิบห้า กรณี เสียชีวิต สี่หมื่น กว่าคน อันนี้แมนประเทศเม็กซิโก ซึ่งเม็กซิโกแมนอยู่ในอันดับที่เจ็ดของตาตารางการระบาด สถานการณ์การระบาดยังคงเป็นภัยคุกคามต่อชีวิตการเป็นอยู่ต่อกับเศรษฐกิจ ฉะนั้นบรรดาประเทศบ่ว่าจะอยู่ในเขตเออโรปหรือว่าเขตอาซี ซึ่งถือว่าได้ร่วมกลุ่มกันเป็นประเทศภาคีในการร่วมมือกันทางด้านเศรษฐกิจก็ได้มีการปรึกษาหรือและมีการร่วมกันในการแลกเปลี่ยนบทเรียนข้อมูลข่าวสาร คือดังในระยะที่ผ่านมา คงเขตอาซีตะวันออกเฉียงใต้คือสิบประเทศอาเซียนทุกๆกองประชุมพวกเขาจะมีการอัปเดตข้อมูลข่าวสารนั่นก็คือเพิ่นจะมีการสั่งตั้งบรรดากองทุนต่างๆ ฉะนั้นก็ถือว่าคือเมื่อวานนี้ได้มีการตกลงเกี่ยวกับการร่วมมือโดยแมนสหภาพเออโรป ซึ่งมีสมาชิกอยู่ ยี่สิบเจ็ด ประเทศก็ได้มีการตกลงเห็นดีในการสร้างตั้งกองทุน ฟื้นฟูสถานการณ์ทางเศรษฐกิจที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของ Corona Virus หรือว่าโควิด สิบเก้า โดยบรรดาผู้นำจากสหภาพเออโรปซึ่งรวมมีสมาชิก ยี่สิบเจ็ด ประเทศบรรลุข้อตกลงสั่งตั้งกองทุนเพื่อช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า มูลค่าแมน เจ็ดแสนห้าหมื่น ล้านเอโร เป็นเงินที่เป็นก้อนเงินที่จำนวนมหาศาล หลังจากที่มีการปรึกษาหารือมีการประชุมยาวนาน สี่มื้อติดต่อกัน โดยแม่นผู้นำของบรรดาประเทศสมาชิกเออโรปเพิ่นได้มีการปรึกษาหารือ และกองประชุมนี้ก็ถือว่าเป็นการพบปะปรึกษาหารือเป็นครั้งทำอิฐหลังจากที่มีการระบาดของโควิด สิบเก้า และก็เป็นการประกาศการร่วมมือที่มีความชัดเจนเป็นบาทก้าวประวัติศาสตร์การร่วมมือเพื่อแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า โดยระยะที่ผ่านมาบรรดาประเทศสภาพเออโรปหรือ อี ยู ก็มีหลายๆประเทศได้รับผลกระทบหนักหน่วงที่สุดก็คือเอสปายและอิตาลี แน่นอนเงินตัวนี้เพิ่นจะเอาไปใช้เฮ็ดอย่างแดเงินตัวนี้เป็นเพิ่นจะเอาไปช่วยประเทศสมาชิกที่ได้รับผลกระทบอย่างหนักหน่วงจากการระบาดของโควิด สิบเก้า เอาไปเป็นเงินกู้ยืมให้กับบรรดาหัวหน่วยธุรกิจต่างๆที่อยู่ในอยู่ในอนายี่สิบเจ็ดประเทศที่เป็นสมาชิกใช้เขาในการปฏิรูปโครงสร้างทางเศรษฐกิจและที่สำคัญก็คือเอาใส่เขาอยู่ในการวิเคราะห์วิจัยเพื่อเป็นการทางด้านอันนี้เป็นวิเคราะห์วิจัยทางด้านเศรษฐกิจเพื่อเป็นการรับมือกับการระบาดทั้งเป็นการแก้ไขสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจากโควิด สิบเก้า อันนี้ก็ถือว่าเป็นการร่วมมือของทางเบื้องสหภาพเออโรปที่เพิ่นได้มีการปรึกษาหารือและก็ตกลงกัน อาเซียนนี่ก็ถือว่าเป็นเขตที่ตัวเลขผู้ติดเชื้อสะสมก็ยังคงเพิ่มขึ้นเช่นเดียวกัน จากข้อมูลอัปเดตนั้นก็คือ ในวันที่ สอง กรกฎาคมมีผู้ติดเชื้อสะสม สองแสนสองหมื่นสองพันสองร้อยสามสิบหก กรณี เสียชีวิต หกพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ กรณี ปิ้นปัวดี หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นหกพันสี่ร้อยยี่สิบสาม กรณี ประเทศที่อยู่ในอันดับติดเชื้อสูงที่สุดยังเป็นประเทศอินโดนีเซีย อินโดนีเซียเป็นติดเชื้อเป็น แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า กรณี เสียชีวิต สี่พันสามร้อยยี่สิบกรณี ฟิลิปปินส์แมนอยู่ในตัวเลขอยู่ในอันดับที่สอง ติดเชื้อสะสมแมน เจ็ดหมื่นเจ็ดร้อยหกสิบสี่ กรณี เสียชีวิต หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเจ็ด กรณี อันดับที่สาม ประเทศสิงคโปร์ สี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบสี่ กรณี เสียชีวิต ยี่สิบเจ็ด กรณี ประเทศเฮายังแมนอยู่ในผู้ติดเชื้อสะสม ก็คือ สิบเก้า กรณี และทั้ง สิบเก้า กรณีแมนได้รับการปิ้นปัวและออกจากห้องหมอ ฉะนั้นมองเรื่องเกี่ยวกับการเฝ้าระวังการระบาดของโควิด สิบเก้า ภายในประเทศเฮาก็ยังคงมีความเข้มงวด ถึงว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่ภายในประเทศจะมีความผ่อนคลายก็ตาม ส่วนว่าเวียกงานเฝ้าระวังติดตามการระบาดของโควิด สิบเก้า เป็นแนวใดจากการรายงานจากศูนย์ควบคุมโควิด สิบเก้า เพิ่นก็ได้มีการเข้มงวดกวดขันในการคัดกรองและก็มีการเก็บเสื้อ โดย การรายงานของ ศูนย์เฝ้าระวังและต้านการระบาดของโควิด สิบเก้า ในเมื่อวานนี้ เพิ่นได้มีการติดตามผู้เดินทางจากจุดผ่านแดนต่างๆ โดยทั่วประเทศแม่นมีผู้เดินทางผ่านแดนทั้งหมดแม่น สองพันสิบเจ็ด คน ในนั้นผ่านจุดผ่านแดนลาวไทยแม่น หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหก คน แรงงานลาวกลับมาจากประเทศไทย หนึ่งร้อยสิบ คน จุดผ่านแดนลาวจีน สี่สิบหก คน ในนี้มีคนจีน ยี่สิบสี่ คนพาเดินทางผ่านแดนโบเต็นแขวงหลวงน้ำทา เหลือนั่นเป็นคนขับรถขนส่งสินค้าและ ผู้ติดตาม จุดผ่านแดนลาวเวียดนาม หกร้อยเจ็ดสิบห้า คน ในนี้มีนักศึกษาลาว สิบ คน และก็มีพนักงานการทูต สอง คน เดินทางผ่านด่านชายแดนแมนน้ำพาวแขวงบุรีคำไซ ส่วนที่เหลือแมนผู้คนขับรถขนส่งสินค้าและผู้ช่วย จุดผ่านแดนลาวกัมพูเชียแมนบ่มีเนาะและเดินทางผ่านสนามบินสากลวัดไต่ก็บ่มีในเมื่อวานนี้ และทุกๆคนที่เดินทางเข้าผ่านแดนเข้ามาแม่นเพิ่นจะได้มีการกวดวัดอุณหภูมิมีการสอบถามกรณีสงสัยต่างๆ โดยการเก็บตัวอย่างมาวิเคราะห์และค้นหาผู้ติดเชื้อในเบิดมือของเมื่อวานนี้แม้ได้เก็บตัวอย่างมากวดวิเคราะห์ทั้งหมดแม่นหกสิบหก คน ในนั้นมีแรงงานลาวมาจากประเทศไทยแม่นสามสิบสอง คน บุคคลทั่วไปที่มีอาการสงสัยเนาะอันนี้เป็นบุคคลทั่วไปที่มีอาการสงสัย อาจจะอยู่ใน สี่นิยาม แม่นมีสามคนและบุคคลทั่วไปที่บ่มีอาการสามสิบเอ็ดคน และผลการกวดทั้งหมดแม่นบ่พบผู้ติดเชื้อ ซึ่งก็หมายความว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคม พวกเขาบ่พบผู้ติดเชื้อใหม่และสั่งรวมการกวดวิเคราะห์ตั้งแต่เดือนมังกรฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมสองพันยี่สิบได้มีการเก็บตัวอย่างมากวดทั้งหมดแม่น สองหมื่นสามพันแปดร้อยยี่สิบห้า ตัวอย่าง กวดพบเชื้อสะสมแม่นสิบเก้ากรณีและก็ถือว่าเป็นมื้อที่หนึ่งร้อยหนึ่งมื้อที่พวกเขาปลอดเชื้อ ส่วนว่าอยู่ในศูนย์จำกัดบริเวณชั่วคราวปัจจุบันนี้ทั่วประเทศแม่นมีศูนย์จำกัดบริเวณทั้งหมดแม่นหกสิบห้าศูนย์มีผู้ ถูกจำกัดบริเวณอยู่ศูนย์แม่น สองพันเจ็ดร้อยกับห้าคน และได้เก็บตัวอย่างมาวิเคราะห์บ่พบเชื้อ ฉะนั้นก็แน่นอนพวกเขาก็ยังคงจะต้องได้มีการจัดตั้งปฏิบัติบรรดามาตรการผ่อนผันต่างๆที่ทางรัฐบาลได้วางออกแต่ว่ายังมีอีกหนึ่งสถานการณ์ที่น่าวิตกกังวลนั่นก็คือการระบาดของพยาธิไข้ยุงลาย เพราะว่าอิงตามข้อมูลที่ พวกเขาได้รับการอัปเดต ผู้ที่ติดเชื้อไข้ยุงลายแม่นนับมือนับเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเป็นอย่างที่มาอย่างสั้นเฉพาะเมื่อวานนี้วันที่ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม มีผู้ติดเชื้อมือเดียว ติดเชื้อไข้ยุงลายหกสิบสามกรณี ส่วนว่าผู้เสียชีวิตเมื่อวานนี้แมนบ่มีฉะนั้นผู้ผู้เสียชีวิตแมนยังคงอยู่ในตัวเลขเก่านั่นก็คือแปดคน และนับตั้งแต่วันที่หนึ่ง มังกรจนฮอดวันที่ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมมีผู้ติดเชื้อสะสมทั้งหมดแมน สามพันห้าร้อยสี่ คน และอยู่ในนั้น กลุ่มที่ติดเชื้อหลายหลายที่สุดแมนอยู่นครหลวงเวียงจันทน์ยังคงเป็น เขตที่ติดเชื้อสูงสุดนั่นก็คือ มีเจ็ดร้อยสามสิบหกกรณีนครหลวงเวียง แขวงเวียงจันทน์สี่ร้อยเก้ากรณีบริคำไซสามร้อยเก้าสิบเก้ากรณีอัตตปือแมนสามร้อยหกสิบกรณีส่วนว่าตัวเลขเสียชีวิตหันนครหลวงเวียงจันทน์แมนสาม บริคำไซสองคำมวลเสียงไชยบุรีและเสียงขวางแมนแขวงละหนึ่งกรณีส่วนมาเบรกต่อไปพวกเรายังคงมีการนำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับการจัดตั้งปฏิบัติกิจกรรมต่างๆเพื่อเป็นการป้องกันการระบาดของไข้ยุงลายพวกเขาจะไปรับข้อมูลทั้งหมดหลังจากที่พวกเขาพักกันก่อน
ฮักตัวท่านเองฮักครอบครัว ฮักและรับผิดชอบต่อประเทศชาติต้องปฏิบัติตามคำสั่งของท่านนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการเพิ่มทวีมาตรการสกัดกั้นการระบาดควบคุมและเกี่ยมความพร้อมรอบด้านเพื่อต้านพยาธิโควิด สิบเก้า อย่างเข้มงวด พี่น้องลาวทุกเผ่าจงเป็นจิตหนึ่งใจเดียวกัน ความสามัคคีคือพลังที่ยิ่งใหญ่ในการผ่านพาวิกฤตการณ์พยาธิโควิด สิบเก้า ได้อย่างว่องไว
ກັບຄືນເຂົ້າມາສູ່ລາຍການ ແລະຈາກสภาพการระบาดของไข้ยุงลาย ซึ่งไปควบคู่กับการเฝ้าระวัง ป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า อยู่แต่ละแขวงอยู่แต่ละท้องถิ่นก็ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ ประชาสัมพันธ์เป็นการโฆษณาเวียกงานสุขอนามัย หรือว่าสุขศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยเฉพาะเกี่ยวกับข้อมูลในการติดตามเฝ้าระวังและ ป้องกันการระบาดของพยาธิไข้ยุงลาย ซึ่งมื้อนี้พวกเราจะนำเสนอเกี่ยวกับการแผนเฝ้าระวังไข้ยุงลายของเมืองสารวัน โดยห้องการสาธารณสุขเมืองสารวันร่วมกับอำนาจการปกครองบ้านพร้อมด้วยพ่อแม่ประชาชน เมืองสารวันเพิ่นได้มีการจัดกิจกรรมปราบหนอนน้ำยุงลายด้วยการเฮ็ดอนามัยอยู่ตามสถานที่ต่างๆ อันนี้ถือว่าเป็นการจัดกิจกรรมตามคำขวัญเนาะหกปอ ของอ่ากระทรวงสาธารณสุขได้วางออก โดยการจัดกิจกรรมเพิ่นจะเริ่มต้นแบบง่ายๆ นั่นก็คือเริ่มต้นจากเฮือนไผเฮือนมันก่อนของประชาชนอนามัยบริเวณอ้อมหอบทำลายบรรดา แหล่งน้ำต่างๆ ที่คิดว่าจะเป็น บอนเพาะพันธุ์ของยุงนั่นก็คือบรรดากระโปะกระป๋อง หรือว่าภาชนะต่างๆ มีการปิดฝาทั้งหมดเป็นการ กวดกาเบิ่งความสะอาดทางหญ้าบอนที่ว่าเขตที่มีป่าหก อันนี้เป็นกิจกรรมที่เริ่มจากครอบครัวแต่ละแต่ละเฮือน ส่วนว่าในเบื้องของสาธารณสุขขั้นท้องถิ่นเพิ่นเฮ็ดหยังแด่เพิ่นก็ เอายาไปพ่นเนาะด้วยการเอายาไปพ่นเพื่อฆ่ายุงโตแก่ สภาพการระบาดของไข้ยุงลายของเมืองสารวันแม่นมีท่าเอียงเพิ่มขึ้นเฉพาะหกเดือนต้นปี สองพันยี่สิบ อยู่เมืองสารวันแม่นมีผู้เป็นเฉพาะเมืองสารวันแม่นมีผู้เป็นไข้ยุงลาย แปดสิบเอ็ด กรณี แล้ว เฉพาะแต่เดือนมิถุนาเดือนเดียว มีผู้เป็นไข้ยุงลายเพิ่มขึ้นยี่สิบสี่กรณี หลายกว่าหมู่แม่นอยู่สองบ้านคือบ้านนาไซและบ้านอ่าหอยสาว เพราะว่า ทั้งสองบ้านนี้เป็นบ้านใหญ่ และก็มีการระบาด ที่สูงท่าเอียงสูงขึ้นพวกเขาจะไปฟังสัมภาษณ์ของดรพงษ์มาลาจำปาคำห้องหัวหน้าห้องการสาธารณสุขเมืองสารวันแขวงสารวัน
ปัจจุบันนี้เนาะเมืองสารวันของเฮานี้มีสภาพไข้ยุงลายนี่ได้ระบาดนั่นแหละเนาะเพราะว่าอยู่ในหกเดือนต้นปีนี้มีสภาพการระบาดนี่เกิดขึ้นแปดสิบเอ็ดกรณีในเดือนที่หกนี่มันเพิ่มขึ้นยี่สิบสี่กรณีเนาะเฉพาะเดือนเดียวหัน แล้วก็มีสองบ้านใหญ่เนาะก็คือบ้านนาไส้ใหญ่บ้านนาไส้แล้วก็บ้านนากระสาว ที่มีกรณีหลายหลายกว่าโมเมนต์มานากระสาวเนาะที่มีสิบสามกรณีฉะนั้นเราจะได้มีการ วางแผนเนาะวางแผนในการพ่นยาฆ่าเชื้อตัวแก่เนาะ แต่ปัจจุบันนี้พวกเราได้พ่นแล้วบ้านนาไส้เนาะแล้วก็มาสืบต่อบ้านนากระสาวอยู่ในเมืองนี้หันเนาะ แล้วก็แต่ละครั้งที่พวกเราพ่นขาตัวแก่จะได้พ่นสองครั้งเนาะและห่างกันหนึ่งอาทิตย์
<laughs> และบรรดากิจกรรมหลักที่เพิ่นได้มีการจัดตั้งปฏิบัติ นั่นก็คืออ่าอิงไซคำขวัญห้าปอพร้อมกับมีการพ่นยาฆ่ายุงตกแก่ โดยใช้เป็นเวลาฮอบเวียนคือ พ่นครั้งทำอิดแล้ว ปะระยะห่างกันห้าวันแล้วมาพ่นอีกครั้งที่สองเนาะใน ควบคู่กับการเฮ็ดเวียกโฆษณาประชาสัมพันธ์เวียกงานสุขอนามัยขั้นพื้นฐานลงสำรวจบ้านที่เคยมีประวัติในการระบาดของไข้ยุงลายที่มีเปอร์เซ็นต์สูง นอกนั้นแมน เอาอัตราส่วนต่างๆในการลงไปประเมินว่าประชากรของยุงหรือความหนาแน่นของยุงของหนอนน้ำยุงลายเป็นแนวใดและก็แจกบรรดายาที่เอาไปฆ่าหนอนน้ำทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติคำขวัญห้าปอที่ทางสาธารณสุขเพิ่นได้มีการ ประกาศไว้ บัดนี้พวกเรามาเบิ่งเกี่ยวกับเวียกงานส่งเสริมการผลิตเป็นสินค้าซึ่งก็เป็นนโยบายหนึ่งของรัฐบาลที่เพิ่นพยายามสร้างโอกาส โดยท่านนายกรัฐมนตรีทองลุนศรีสุรินทร์เพิ่นจะเว้าตลอดว่าโควิด สิบเก้า นี่ มีการระบาดฉะนั้นการป้องกันสกัดกั้นการเฝ้าระวังเป็นหนึ่งมาตรการที่พวกเราต้องเฮ็ดแต่ควบคู่กับเวียกงานป้องกันเฝ้าระวังและสกัดกั้นการระบาดของโควิด สิบเก้า ที่ต้องเฮ็ดไปพร้อมๆกันนั่นคือการฟื้นฟูพื้นฐานเศรษฐกิจ โดยการฟื้นฟูนี่ต้องเริ่มจากขั้นท้องถิ่นแล้ว เมื่อท้องถิ่นมีความเข้มแข็งขั้นศูนย์กลางก็จะมีความเข้มแข็ง และที่พวกเขาจะไปนำจะนำเสนอให้ท่านได้รับรู้ในมื้อนี้นั่นก็คือ อยู่ที่แขวงอุดมไซเพิ่นได้มีการมอบเกี่ยวกับ เครื่องหมายการค้าโอดอปหนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์แห่งชาติโดยกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าร่วมกับแผนกอุตสาหกรรมและการค้ากรมส่งเสริมการค้าได้รับรองเอา เครื่องหมายการค้าให้กับสี่ผลิตภัณฑ์ของแขวงอุดมไซคือผลิตภัณฑ์ยูกวดเนาะยูกวดเป็นคำเอิ้นของภาคเหนือแต่เฮาเอิ้นสุดทั่วไปเฮาจะว่าฟอยกวดเฮือน เป็นผลิตภัณฑ์ที่ได้รับเครื่องหมายการค้า โอดอปแห่งชาติ โดยเป็นผลิตภัณฑ์ของบ้านปุ่งเหียงผลิตภัณฑ์น้ำผึ้งธรรมชาติดงวิไลบ้านปังไฮผลิตภัณฑ์น้ำมันงาดำสดไซยามอนบ้านผู้เขียวเมืองไซและผลิตภัณฑ์เหล่าขาวกาดอกสะบัดงาบ้านดอนแอนเมืองงา โดยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดนี้แม่นได้ผ่านการ กวดการับรองมาตรฐานโดยอิงใส่มาตรฐานผลิตภัณฑ์โอดอปแห่งชาติเช่นว่ามาตรส่วนการนำใช้วัตถุดิบการนำใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นคุณภาพและขั้นตอนในการผลิตแผนการตลาดและที่สำคัญต้องเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอันนี้ก็ถือว่าเป็นนโยบายของพรรคและรัฐบาลที่เพิ่นพยายาม ปรับปรุง บ่ว่าจะเป็นทางด้านนโยบายในการลงทุนเปิดโอกาสให้กับบรรดาผู้ประกอบการขนาดน้อยขนาดกลางให้เขาเจ้าได้สามารถมีการปรับเปลี่ยนผลิตภัณฑ์โดยเริ่มมาจากการนำใช้ภูมิปัญญาของประชาชนเขาเอิ้นว่าภูมิปัญญาชาวบ้านแล้วนำใช้สิ่งที่พวกเขามีหรือภูมิปัญญานั้นมาหันเป็นสินค้า สามารถจำหน่ายโดยภายใต้เครื่องหมาย โอดอป โอดอป นั่นหมายถึงว่าหนึ่งเมืองหนึ่งผลิตภัณฑ์บ่หมายความว่าเมืองนี้เอาแต่ผลิตภัณฑ์เดียวแต่ว่าเมืองหนึ่งจะอาจจะมีหลายๆผลิตภัณฑ์ซึ่ง โอดอป จะได้รับการยั่งยืนเครื่องหมาย โอดอป แห่งชาติโดยแม่นกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าจะเป็นผู้ยั่งยืนและการมอบกาหมายครั้งนี้แมนทานรองรัฐมนตรีกระทรวงอุตสาหกรรมและการค้าท่านสมจิตอินทมิตรเพิ่นก็ได้เข้าร่วมในการมอบเครื่องหมายการค้าก็ถือว่า แสดงความยินดีกับทั้งสี่ผลิตภัณฑ์และก็หวังว่าต่อไปนี้พวกเราจะมีผลิตภัณฑ์โอดอปหลายขึ้น และทั้งหมดนี้ก็ถือว่าเป็นเนื้อในรายการที่พวกเราได้นำมาอัปเดตให้กับบรรดาท่านได้รับชมซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกบัตรก้าวหนึ่งมาถึงปัจจุบันนี้ย้ำคืนมาตรการในการป้องกันสกัดกั้นการระบาดโควิด สิบเก้า ที่ได้รับผลที่สุดก็คือการเวลาออกเฮือนเราจะต้องใส่ผ้าอัดปากอัดดัง มาตรการที่สองล้างมือ ด้วยน้ำสะอาด ใส่สบู่หรือเจลล้างมือ และอีกอันที่สามเวลาเขาออกไปนอกสถานที่ต้องรักษาระยะห่าง ประเทศเฮาอาจจะตัวเลขในการติดเชื้อบ่เพิ่มก็ตามแต่การให้ความร่วมมือในการจะตั้งปฏิบัติมาตรการต่างๆถือว่าเป็นการประกอบส่วนในการ ลดทอนภัยคุกคามที่อาจจะเกิดขึ้นจากการระบาดของโควิด สิบเก้า ขอขอบใจทุกๆท่านที่ให้เกียรติติดตามชมรายการพวกเราตั้งแต่ต้นจนจบข้าพเจ้าพร้อมทีมงานขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสบายดี